ส่งอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ พอดียายหยองเดินเล่นมาที่งาน festival อุ้มผ้าดำน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์น่ะนะคะยายหยองก็เดินมาที่นี่เลยค่ะ แล้วก็มาเจอกระเป๋าทำจากอะไรนะคะกระจูดเนาะคะ
กระจูด ต้นกระจูดของพัทลุง
ต้นกระจูดของพัทลุงมาจากพัทลุงเหรอคะ
ครับผมครับผม
อันนี้เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนเลยไหมคะ
ใช่ครับก็คือเป็นของกลุ่มแม่บ้าน
อ๋อ ของกลุ่มแม่บ้านค่ะ
โอท็อป
โอท็อปนะคะ
ใช่ครับ
กระจูดนี่เขาจะแข็งแรงเนาะโดนน้ำได้อะไรได้
แข็งแรงครับ โดนน้ำได้ตากแดดได้แห้ง
อ่าฮะไม่ยุ่ยไม่ขึ้นราไม่อะไร
ไม่ยุ่ยห้ามทาแลกเกอร์ถ้าทาแลกเกอร์มันจะหัก
อ๋อ อ๋อค่ะ แลกเกอร์จะเป็นตัวอันนั้น
เพราะว่าพวกนี้มันยืดหยุ่นได้เนี่ย
ค่ะ เพื่อนๆมาดูนะคะ มีแต่ใบสวยๆเลยค่ะ แต่ละใบก็ดีไซน์ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
เริ่มต้นที่199
ค่ะ เริ่มต้นที่199จากทางนี้เลยนะคะ ค่ะ สูงสุดไปถึงราคาเท่าไหร่เอ่ย
แล้วก็มี ตัวนั้น1,600
1,600ค่ะ เป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ
เป็นกระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทาง เนี่ยถ้าที่เมืองนอกอะค่ะคือ
ขึ้นเครื่องได้เลย
มีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้ไปอยู่ที่โน่นมาก็ไม่นานเนาะ แต่ว่าบรรดาสาวๆที่โน่นนะคะ เขาชอบมาก แล้วเขาหิ้วกันทุกคนตัวเอง เขาหิ้วกันแบบเป็นของสวยของที่โน่นเลย
เพราะว่าพวกนี้เปียกน้ำได้เลยครับ
อ่าฮะ
ตากแดดได้แห้ง
ก็จะเห็น หลายๆคนที่เขาเป็น คนต่างชาติอะค่ะ จะชอบมากของที่เป็นไทย
แต่เราใช้หนัง PU นะครับเพราะว่าเรารณรงค์เกี่ยวกับพวกสัตว์
ๆอ๋อค่ะ
เราใช้หนัง PU หมดเลย
อ่าฮะ หนังพียูก็ดีค่ะ
แล้วก็มีเป็นหู
หูไม้ใช่ไหม
มันเป็นหูไม้เป็นหูไม้จริงนะครับแล้วก็มีหูหวาย
หูไม้ ค่ะ หูหวาย
ตัวโน้นนะฮะหวายแท้เลยโน่นตัวโน้นตัวูโน้น
อันนี้ห
ตัวในครับ
ตัวใน อันนี้นะคะ
อันนี้หูหวาย
ค่ะ อันนี้เป็นหวาย เราจะดูออกเนาะว่าเป็นหวาย
เป็นหวายเป็นเส้นๆเลยครับ
อ่าฮะหวายเป็นเส้นเลย
เป็นหวายเส้นๆเลย
แต่ละใบนี่น้ำหนักก็จะเบามากเลยนะคะ สายแบกสายหาบสายหิ้วมาชมกันนะคะ
แล้วซับเป็นซับผ้าฝ้าย แล้วก็
ค่ะ
ข้างในเป็นซับผ้าฝ้ายหมดทุกใบ
ค่ะ ซับผ้าฝ้ายนะคะ ข้างใน เดี๋ยวขอดูข้างในค่ะ
จะมีช่องเก็บของหนึ่งช่อง
ค่ะ โอ้ กว้างค่ะ กว้างใหญ่เลยค่ะ พรุ่งนี้หย่องจะมาซื้อค่ะ แต่จะให้คุณ ท่านผู้ปกครองมาด้วย แล้วให้เขาช่วยเลือกว่าสไตล์ไหน
ชมได้เลยครับ
<laughs> สวยทุกใบเลยค่ะ
แล้วพวกนี้เราใช้เย็บเอานะครับไม่ได้ติดกาว
ค่ะ ไม่ได้ อันนี้เย็บเอานะคะ
เราใช้เย็บเอา
ไม่ได้ติดกาว โอ้ น้ำลายไหลค่ะ
เป็นกะลาแล้วก็เป็นหอย
<laughs> ค่ะ
เราใช้เย็บเอา
สวยมากค่ะ ชอบ ขาสวย ขาลุย ขาอะไรได้หมดเลยนะคะเนี่ย
ได้เลยครับ
อยากได้ทุกใบเลยค่ะ
กระ เป๋าเดินทางนี่ข้างในเป็นกำมะหยี่เป็นผ้าไหม
ค่ะ เดี๋ยวขอดูข้างใน แบบมันแบบคลาสสิกมากเลยค่ะ โอ้ ค่ะ ข้างในเป็นผ้าไหมสวยมากเลยค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีปุ่มทองเหลืองไม่ต้องกลัวพัง
และข้างใน3ใบนั้นก็สวยนะคะเนี่ย
ข้างในสะพาย
นี่นะคะ สะพาย
ตัวนี้เป็น crossbody
อืมค่ะดูสิคะใบเนี้ย
สายถอดได้
สงสัยจะได้ใบนี้ซะละมั้งหยองพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวขอดูข้างใน
เนี่ย ข้างใน
<laughs> โอ้ข้างในก็เยี่ยมเลยค่ะ เออน่าจะได้ใบนี้อันนี้เป็นหนังอะไรคะเนี่ย
เป็นหนัง PU ครับ
เป็นหนังPU นะคะแต่ก็เหมือน
หนังแท้ไม่ได้เพราะว่าเรารณรงค์เกี่ยวกับสัตว์ทารุณสัตว์
อือหือ อ๋อ อ๋อทารุณสัตว์เพราะหนังแท้มาจากวัวจากอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาจากจระเข้มาจากอะไรใช่
เรา ใช่ครับ
ถึงแม่บ้าน
ชมได้เลยครับ
เดี๋ยวดูว่าคุณท่านผู้ปกครองอะเขาจะเลือกใบไหนให้รู้สึกว่าจะเป็นใบที่ถือไปนั่นราคาตามสไตล์เขาเนาะแล้วก็น่าจะเป็นใบนี้ ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นสามสี
เออสวยค่ะใบนั้นน่ะเพราะว่าเราชอบสะพาย
ชอบ crossbody ได้เลยครับ
ง่ายๆอือหือ
ตัวนี้ก็ crossbody สายถอดได้เป็นหูไม้
ค่ะสายถอดได้อะ กิน
เพื่อนๆเดินมานี่นะร้านเราอยู่ติดกันหลักเมือง ชื่อร้านลุงโอมนะคะ
เออฮะ ชื่อร้านลุงโอมค่ะ
ร้านลุงโอมค่ะ
ร้านลุงโอม
ในงานก็มีอยู่ร้านเดียวอะค่ะกระเป๋าฝาก
ค่ะเราเดินมาแล้วเราเห็นร้านเดียวค่ะเพราะเราไปเดินมาแล้วนอกนั้นมีแต่อาหาร
ราคาไม่แพงครับ
ไม่แพงค่ะไม่แพงราคาเนี้ยค่ะ
ปลีกและส่งได้เลย
ค่ะราคานี่โอเคค่ะจับต้องได้ เอาลาท่านผู้ชมกันหน่อยค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันนั้นให้ตัวเองพูด
ครับ
ค่ะเพื่อนๆฝากด้วยนะคะ
เลยก็ได้ออกหน้ากล้องเลย
มาเที่ยวงานอุ้มพานดำน้ำกันได้เลยนะคะ ร้านลุงโอมได้เลยค่ะ จากเพจไหนคะเดี๋ยวมีราคาพิเศษนะเนี่ย <laughs>
<laughs> ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเนาะเราก็บอกว่าเห็นคลิปของยัยหยองจาก นี่เราก็มาเดี๋ยวทางนี้ลดราคาให้
ค่ะ มีราคาพิเศษนะคะ
ค่ะมีราคาพิเศษให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ